I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to.
สวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมลมหนาวครับ
อากาศดีครับ
อากาศดีอากาศดีมีรถคันหนึ่งมานำเสนอเป็นรถวางคานครับไทเกอร์
คันนี้นะฮะ
ยางอย่างบิ๊กเลยอะบิ๊กเบิ้มเลย จริงๆ คันนี้รถมี story นะครับถ่ายทำรายการต่างประเทศอยู่รายการหนึ่งแต่ว่ายังอุบไว้ครับยังออกไม่ได้เพราะว่ารายการยังไม่ออกอากาศ เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนนะครับ
อ๋อ อันนี้เอาคลิปมา
รถคันนี้ ครับผมอ่ะมาเลย คันนี้
โอ้สูงมาก
Tiger Cab ยาง 37 นิ้ว เป็นยาง King ครับโอตานินะฮะ วางคาน 78 มา คานหลังน่าจะเป็นตระกูล Land Cruiser ครับ ผมไม่ชัวร์เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาเดี๋ยวแปะไว้นะครับ คันหลังอ่ะมาดูรอบคันนะครับ คันนี้วางคานหน้าแหนบ คานหลังหน้าแหนบหลังแหนบ เป็นรถ cab นะครับ เป็นรถ cab เป็นจริงๆ body เป็นไทเกอร์แต่ว่าตัวหนึ่งตัวเป็น LN 85ครับ เป็น Mighty X แต่ว่าแจ้งได้แจ้งยกสูงวางคานแจ้งลงเล่มเรียบร้อยครับมาดูกันมีอะไรบ้างก็มี side rail รอบคัน มี side rail รอบคัน
ไซเรียวคือชิ้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับชิ้นนี้ครับ side เขาเรียกว่า side rail เอาไว้กัน body ครับ แล้วก็มี roll bar roll bar นี้พิเศษนิดนึง มีปั๊มลมนะครับ ข้างในเนี่ยต่อลมไว้ด้วยครับ ต่อลมไว้เห็นดูนะมีปั๊มลมเห็นนะ
อ่า
แล้วก็ย้ายแผงแอร์มาไว้ข้างหลังแล้ว เรียบร้อย มีกันชนหลังให้ พร้อมเที่ยวครับคันนี้ตูดสั้นๆ ตัดตูดเรียบร้อยครับ ตูดสั้นๆ เห็นมิติของรถไหมฮะ รถมันจะสั้นลงเพราะว่ามีการย่นกระบะเข้าครับ ตัดกระบะเข้าเรียบร้อยท่อไอเสียสแตนเลสยางใหม่ๆเลยนะยางเนี่ยยางรู้สึกจะเป็นปี 22ด้วยครับ เนี่ยสัปดาห์ที่ 19 ปี 22 ยางประมาณต้นปี 22 ครับ วิ่งไม่น่าจะถึง 3,000 4,000 โลมั้งครับ
สวยๆเลย
ก็สวยครับ หุ่นสวยกำลังสวยเลยครับ แล้วก็เครื่อง 1KZ อ่ะมาดูเครื่อง เปิดให้ดู ฟับ นี่แน่ อ่ะ คันนี้เครื่อง 1 KZ นะครับ เซตอินเตอร์มาเรียบร้อย มีอินเตอร์คูลเลอร์ข้างหน้า แล้วก็มี snorkel เป็นแบบสแตนเลสนะฮะ แวบ มี snorkel สแตนเลส
อ๋อ นี่ snorkel
แบบเนี้ยสแตนเลส
งานสร้างใช่ไหมครับ
งานสร้างใช่ครับ งานสร้างเจาะ สวยงาม แล้วก็ปั๊มนะฮะ เป็นปั๊มเขาเรียกว่าปั๊ม manual นะครับ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้า เป็นปั๊มสายเรียบร้อยนะฮะ ปั๊ม step นี้ก็คงจะเป็น 12 มิลนะฮะ winch ใหม่ ๆ เลย ADM 12,000 ปอนด์เชือกจาก ADM นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ADM นะครับ แล้วก็จริงๆ สั่งกับผมก็ได้นะครับ winch ADM เรียบร้อย ทีนี้มาดู ภายในเนาะ ภายในเดิมๆ เดี๋ยวขึ้นก่อนปึ๊บ ก็ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ มีเบรกมือนะครับ เบรกมือตัวนี้จะทำเป็นแบบเบรกวาล์วครับ เบรกวาล์วก็คือว่าเราเหยียบเบรกปุ๊บแล้วเราก็ กด ปิดไว้มันก็จะกลายเป็นเบรกมือที่ค่อนข้างจะมั่นใจได้ครับ เชื่อใจได้ แล้วที่สำคัญข้างหลัง อันนี้มี
โอ้
roll bar ด้วยครับ เป็น roll bar เพราะว่าตอนที่ถ่ายทำรายการทางฝรั่งเขา
แข็งแรงใช่ไหมครับ
แจ้งว่าควรจะมี safety ครับ ก็เลยไม่ถอดครับ เก็บไว้อย่างเงี้ยครับ เก็บแถมไปเลยครับ
อ๋อทำแล้วก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เนี่ยเข้ากระเบาะนะครับ
เป็น roll bar อันนี้ สำหรับสายโหดนะครับ เหมาะมากคันนี้ เรียบร้อย ถ้า ท่านใดสนใจ อยากจะได้คันนี้ไปครอบครองก็ โทรมานะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิป
ครับ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe มาให้ด้วยนะครับ
คันนี้เป็นไง
สวัสดีครับ
เด็ดไหมคันนี้
เด็ดครับ บอกเลย ถ้าใครเอาไปเที่ยวก็บอกเลย ต้องวินแน่นอน วินดีด้วย
โอเค
สวัสดีครับ บ๊ายบาย